วันนี้ก็มารีวิวกับข้าวน้องจอยนะคะ ต้องขอบคุณหม้อหุงข้าวน่ารักน่ารักนะคะ จากแม่นิดนะคะ แล้วก็ไก่สับนะคะ จากป้ากรนะคะ ที่ท่านเมตตาเรื่อยๆนะคะ <laughs> อันนี้ก็ถุงสุดท้ายแล้วนะคะ จะหมดแล้วนะคะ นี่เลยนะ ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะคะ ที่จะให้จอยทาน <laughs> เดี๋ยวจะให้จอยทานข้าวก่อนนะคะ ข้าวหม้อนี้นะคะ จอยจะทานได้สองมื้อนะคะ จอยทานจุมากนะคะ หม้อนี้ไม่ใช่ว่าธรรมดานะคะ นี่ค่ะ น้องจอยนี่คือจะทานแบบ โอ้โห ทานจุนะคะ จนแบบยายว่าทำไมน้องจอยทานข้าวจุจังนะคะ แล้วก็จะผสมให้น้องจอยทานเลยนะคะ มีน้ำซุปด้วยนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ มีน้ำซุปด้วย <laughs> จอยที่ทานแบบไม่ธรรมดานะคะ นะคะ เดี๋ยวคลุกก่อนนะคะ ย้ำๆก่อน จอยบอกว่าอร่อยมากเลย โอ้โห มีความสุขใช่ไหม อ้วนมากนะคะ ทุกคนจ๋า ดูจอยยายนะคะ เหนียงก็ออกเลยนะคะ อ้วนสุดๆ